สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เมเม่ Channel นะคะ วันนี้จะเป็นการทำนายดวงความรัก ของคนเกิดในเดือนมีนาคมนะคะ ก็คือชาวราศีมีนนะ มาช้านิดนึงนะคะ จะสิ้นเดือนแล้ว แต่ก็มานะ เมย์จะเปิดเป็นพลังงานความรักนะคะในอดีต ปัจจุบันแล้วก็อนาคตค่ะ กองแรกเป็นพลังงานความรักในอดีตค่ะ กองที่2พลังงานความรักในปัจจุบันนะคะ แล้วก็ อนาคตค่ะ ท้ายสำรับ2คทาไพ่ดีนะคะ Overall แล้วนะคะ โดยรวมแล้วเนี่ย คุณมีอนาคตร่วมกันนะคะ กับคนรักในปัจจุบันนะ ส่วนถ้าใครที่ยังโสดอยู่2คทาขึ้นมันก็แปลว่าคุณมีแนวโน้มนะคะ ในอนาคตในปีนี้เนี่ย ที่จะได้มีคนที่เข้ามาแล้วก็พร้อมที่จะ มีกันและกันในชีวิตพัฒนาความสัมพันธ์ไปได้นะคะ ก็เป็นความสัมพันธ์ที่มีอนาคตนะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะที่พลังงานในอดีต กองแรกนะ ไพ่ที่คุณได้เป็นราชินีถือเหรียญนะคะสำหรับใครที่มีคนรักอยู่แล้วมีคนคุยนะคะ มีแฟนหรือแต่งงานแล้วเนี่ย มองว่าความสัมพันธ์ของคุณสองคนเนี่ยเป็นความสัมพันธ์ที่มีความจริงใจต่อกันนะคะ แล้วก็ มีการให้ความรู้สึกที่ดีๆนะคะ ความรู้สึกอุ่นใจ ความรู้สึกมั่นคงให้แก่กัน ทั้งสองฝ่ายนะ ส่วนใครที่ยังไม่มีแฟนนะคะสำหรับคนโสดเมย์ก็มองว่าคุณเนี่ยมีความปรารถนาที่จะมีความสัมพันธ์ที่มันมีคอมมิชเมนต์นะคะ หาคนที่มีความจริงใจกับคุณเท่านั้นนะคะ ไม่ได้มองหาความสัมพันธ์แบบฉาบฉวยนะ พลังงาน Wheel Fortune ขึ้นมากับหัวนะคะ อย่างไรก็ตามมันก็จะมีเรื่องที่แบบทำให้เรารู้สึกไม่โอเคบ้าง เข้าใจกันผิดบ้างนะคะ สถานการณ์ไม่เอื้ออำนวยใดๆบ้าง แล้วก็สำหรับคนโสดก็หมายถึงว่าอาจจะยังไม่เจอนะคะ คนที่ถูกใจหรือว่าเจอแล้วแต่ว่าดวงไม่ได้สมพงษ์กันทำให้ไม่สามารถสานต่อได้นะคะที่ผ่านมาเนาะ ที่พลังงาน The Empress นะคะ แต่ว่าพลังงานส่วนตัวของคุณเนี่ยก็มีความมั่นคงดีแล้วก็แฮปปี้กับชีวิตดี ส่วนใครที่มีแฟนแล้วเมย์ก็มองว่าความสัมพันธ์คุณค่อนข้างจะมั่นคงนะคะ แล้วก็ คุณเป็นคนรักที่ดีแล้วก็คนรักของคุณเนี่ยเขาก็เป็นคนรักที่คุณรู้สึกภาคภูมิใจนะ อย่างไรก็ตามมีไพ่อัศวินถือดาบนะคะ ขึ้นมากลับหัว ไพ่ใบนี้มันก็บ่งบอกว่ามันก็มีบางครั้งที่มันอาจจะเจอเรื่องราวที่ไม่ถูกใจไม่ได้ดั่งใจบ้าง แล้วก็ อาจจะมีการเถียงกันบ้างสำหรับใครที่เป็นคู่รักกันแล้วนะคะ บางคนก็จะใจร้อนหรือว่ามีอารมณ์โมโหได้ในอดีตที่ผ่านมา ตรงนี้อาจจะเป็นอุปสรรคเล็กๆน้อยๆของชีวิตรักของคุณนะคะ ก็คือคำพูดนะคะ หรือว่าการตัดสินใจโดยใช้อารมณ์ของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะ เดี๋ยวเรามาดูความสัมพันธ์ในปัจจุบันนะคะ มีไพ่5เหรียญขึ้นมากลับหัว ช่วงนี้นะคุณอาจจะรู้สึกว่าเวลามีอุปสรรคปัญหานะคะ จะรู้สึกเหนื่อย เพราะว่าเหมือนกับว่าเราไม่สามารถจะปรึกษาหารือกับคนรักได้นะคะ ก็บางทีเนี่ยเขาอาจจะช่วยเราไม่ได้จริงๆ หรือว่าเขาอาจจะไม่ได้สังเกตว่าเรามีปัญหาดังนั้นเนี่ยบางทีเนี่ยถ้าเรามีอะไรที่มันหนักใจเมย์มองว่าควรจะปรับทุกข์กันอย่างน้อยนะคะ ถึงจะช่วยไม่ได้ก็ตาม แต่ว่าการสื่อสารคือสิ่งที่สำคัญนะคะไพ่ขึ้นแบบนี้นะ มีพลังงาน7เหรียญกลับหัวนะคะ ต้องระมัดระวังอารมณ์ด้วยช่วงนี้อาจจะมีความอดทนน้อย เพราะว่าเวลาที่เราเจอวิกฤตปัญหาเนี่ย แล้วเราไม่มีใครช่วยเนี่ย เราก็อาจจะร้อนใจนะคะ ดังนั้นเนี่ยต้องควบคุมอารมณ์ตัวเองให้ดี แล้วก็ระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องการเงินนะ อาจจะมีการใช้จ่ายที่มากกว่าปกตินะคะ ต้องคุมเรื่องค่าใช้จ่ายด้วย บางทีเนี่ย เวลาเรามีปัญหาเกี่ยวกับการเงินนะคะ มันอาจจะพลอยทำให้ความสัมพันธ์มันแย่ลงไปด้วยนะ โดยเฉพาะใครที่แต่งงานแล้วนะคะ อย่างไรก็ตามคุณได้ไพ่4คทา ความรักความสัมพันธ์ก็ยังมีความมั่นคงอยู่นะคะ ถึงแม้จะมีอุปสรรคส่วนตัวบ้างที่ทำให้เราหนักอกหนักใจ แต่ว่าความรักยังมีความมั่นคงนะ พลังงาน5ถ้วยที่กลับหัวนะคะสำหรับใครที่เคยมีปัญหา ผิดหวังในอดีตนะคะ มีโอกาสที่ในช่วงนี้เนี่ยจะรักษาแผลใจได้หรือว่าปัญหาต่างๆที่มันเคยทำให้เราเครียดก็จะผ่านพ้นได้นะคะ ท้ายที่สุดนะ ส่วนใครที่เป็นโสดอยู่นะคะ หน้าไพ่แบบนี้ก็หมายถึงว่าคุณน่ะอาจจะอยากมีใครสักคนหนึ่งนะคะ แต่ว่าพยายามที่จะหาในอดีตเนี่ยมันไม่เคยเจอคนที่ใช่ คุณมีแนวโน้มที่จะได้เจอกับคนที่จะทำให้ชีวิตคุณมีความมั่นคงมากขึ้นนะคะ ก็อยากให้คุณมีเนี่ยที่เป็นโสด เปิดโอกาสให้ตัวเองเยอะๆ เพราะว่าช่วงนี้คุณก็มีโอกาสที่จะได้เจอคนที่จะเข้ามาและเป็นบ้านให้กับคุณ ที่ทำให้คุณรู้สึกเหมือนกับว่าคุณเซฟนะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงเวลาดีๆนะ เริ่มเปิดโอกาสให้ตัวเองได้เลยนะคะ คนนี้จะไม่ทำให้คุณผิดหวังเสียใจเหมือนในอดีตนะ เดี๋ยวเรามาดูพลังงานในอนาคตนะคะ มาไปแรกเป็น6ดาบที่กลับหัว มีบางเรื่องที่ทำให้คุณ2คนเนี่ยอาจจะเกิดความลังเลใจได้เหมือนกันนะคะ ที่มันเกี่ยวเนื่องกับความรัก ดังนั้นอย่างที่เมย์แนะนำว่ามีอะไรเนี่ยจะต้องพูดคุยกันนะ จะได้เกิดความเข้าใจอยู่ตลอดเวลานะคะ แต่มองว่าไม่ใช่เรื่องใหญ่นะคะ ดูจากไพ่ใบอื่นนะ มีพลังงาน3คทาด้วยนะคะ มีการตัดสินใจอะไรที่ชัดเจนทั้งสองฝ่าย แค่รอคอยผลในการตัดสินใจผลสำเร็จเท่านั้นเองนะ อนาคตที่มีร่วมกันมีแน่นอนนะคะสำหรับคนที่มีประเด็นความรักอยู่แล้วมีคู่อยู่แล้วเนาะ พลังงานเดอะซันนะคะ ก็บ่งบอกว่าอนาคตความสัมพันธ์สดใสแน่นอน แล้วก็เรื่องราวในชีวิตด้วยที่มันมีปัญหาในปัจจุบันที่ไม่บอกอะหาเหรียญกลับหัวนะอนาคตอันใกล้นี้นะคะ ก็จะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะ มีพลังงาน3ถ้วยได้ใช้เวลาร่วมกันกับคนรักมากขึ้น มีความเข้าใจมีความสามัคคีกัน ส่วนใครที่เป็นโสดนะคะ อย่างที่เมย์บอกว่าคุณปัจจุบันนี้คุณเริ่มเปิดโอกาสให้ตัวเองได้เลย คุณมีโอกาสจะได้เจอกับคนที่ใช่อะนะคะ พลังงาน3คทาเดอะซันแล้วก็3ถ้วยเนี่ยชัดเจนนะ คุณอาจจะได้เจอเขาผ่านทางโซเชียลมีเดียหรือว่าคนที่คุณรู้จักแนะนำนะคะ ก็อาจจะเป็นในที่ทำงานก็ได้หรือว่าญาติมิตรอะไรแบบนี้แนะนำให้รู้จักกัน แล้วก็จะมีการพัฒนาความสัมพันธ์กันแบบรวดเร็วเลยนะ ถ้าเกิดว่ามีอะไรแล้วก็เปิดเผยความรู้สึกเนี่ยจะไม่มีข้อสงสัยในความสัมพันธ์ใหม่นี้เลยนะคะ ยังไงเอาใจช่วยสำหรับใครที่เป็นโสดนะ โดยรวมแล้วพลังงานดีมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดไพ่ Oracle ให้ด้วยนะคะสำหรับดวงภาคพิเศษวันนี้ Worth waiting for นะคะ มี wedding แล้วก็ engagement โอ้โหไพ่ดีมาก ความสัมพันธ์ของคุณสองคนอย่างที่เมย์เน้นเสมอนะคะ ในไพ่ tarot ว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่จริงใจมั่นคงนะคะ ใครที่มีแฟนแล้วนะ แล้วก็คุณสองคนเนี่ย ถ้ามีอะไรที่ขัดแย้งกันมีโอกาสจะได้ปรับความเข้าใจด้วยนะคะ wedding ก็คือไพ่แห่งการแต่งงาน ไพ่คู่แท้ ใครที่ยังไม่ได้แต่งคุณได้แต่งกับคนนี้แน่นอน ส่วนใครที่แต่งกันอยู่แล้ว ก็หมายถึงว่าชีวิตแต่งงานคุณดีมากนะคะ แล้วก็ worth waiting for นะคะ คุ้มค่าแก่การรอคอย คนที่เป็นโสดนะไม่เน้นเลยนะว่าเริ่มเปิดโอกาสให้ตัวเองได้แล้วนะคะ ตั้งแต่วันนี้เลยนะคะ มีโอกาสได้เจอคู่แท้ที่ได้ลงเอยกัน เป็นคนที่คุณรอคอยมานานนะคะเปิดไพ่คำแนะนำนะ Get more information in the near future แล้วก็ unlikely นะคะ อันนี้เป็นคำแนะนำนะคะ ก็คือที่เมย์บอกว่าต้องระวังเรื่องของความใจร้อน ปัญหาส่วนตัวจะทำให้เราใจร้อนในช่วงปัจจุบันนี้นะคะ ไพ่ขึ้นมาเตือนบอกว่าระวังการเข้าใจผิดนะ unlikely แล้วก็ get more information ก็คือทำอะไรต้องใจเย็น จะตัดสินใจอะไรก็แล้วแต่ไม่ว่าจะเกี่ยวกับความรักหรือเรื่องงานเรื่องส่วนตัว คุณต้องใจเย็นไว้ก่อนนะคะ แล้วคุณจะแก้ไขปัญหาได้ทุกอย่าง in the near future แต่ว่ามันจะไม่อยู่กับเรานานนะ ปัญหาอะไรต่างๆนะคะ ในอนาคตอันใกล้นี้ทุกอย่างก็จะผ่านไปได้ด้วยดีเนาะ รวมถึงใครที่ลุ้นอยากมีแฟนสำหรับคนโสดก็เร็วๆนี้นะคะ จะได้เจอแล้วนะ รับพลังงานบวกได้เลยค่ะ เดี๋ยวเปิด Love Message ให้อีกสักสำรับดีกว่านะ แถมให้นะคะ ไม่ได้ลืมนะบอกเลยว่าดวงวันเกิดไม่เคยลืมเลยแต่บางทีมันหาจังหวะเวลาทำไม่ค่อยได้นะคะ อย่างของชาวมีนนี่ทำซะสิ้นเดือนเลยต้องขออภัยด้วยที่ช้า แต่ว่าอันนี้มันเป็น timeless นะ คุณเข้ามาดูเมื่อไหร่ก็ดูได้นะคะ หน้าไพ่สวยมากเลยนะคะสำหรับ Love Message เนาะพลังงาน healing ค่ะ พลังงานก็ดีนะคะ Imagine yourself and your beloved surrounded by light. Feel your relationship being healed this very moment ค่ะ ก็ช่วงนี้มันเป็นช่วงเวลาของการเยียวยานะคะ ถ้าคุณเคยเจ็บช้ำน้ำใจอะไร คุณเคยมีความทุกข์อะไรใด ๆ ไม่ว่าจะเกี่ยวกับความรักโดยตรงหรือไม่ก็ตามเนี่ย ให้เราจินตนาการไว้ก่อนเลยว่าตอนนี้ทุกอย่างมันรักษาหายแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแผลใจหรือว่าแผลเรื่องอื่นนะ คุณจะได้รับกับพลังงานบวกได้ทันทีทันใดเลยนะคะ คือการให้เรา manifest หรือว่าคิดบวกนั่นเองนะ พลังงาน healing เข้ามาแล้วนะคะ วันนี้ต้องขอบคุณชาวมีนนะคะ แล้วก็ชาวสองทุกท่านที่เข้ามารับชม ถ้าคุณชอบคำทำนายของช่องเมเม่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามกันไว้นะคะ มีดวงให้ดูหลายสถานะนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโสดสนิท รอรักเก่าหรือว่ามีคู่นะคะในดวงรายเดือนเนี่ยนะก็คือจะครบเลย แต่ถ้าเกิดว่าเป็นรายปักษ์เนี่ยก็จะมีเฉพาะคนมีคู่นะคะ ค่ะยังไงก็ติดตามรับชมได้ค่ะ วันนี้ขอตัวค่ะ สวัสดีค่ะ
ตัวนี้เป็นซูเปอร์เซเว่นนะคะ เป็นสุดยอดแห่งหินมงคลนะ มีคุณสมบัตินะคะ ช่วยเรื่องความคิดสร้างสรรค์นะคะ ป้องกันภัย ทำให้คิดบวกนะคะ สร้างสมาธิเสริมทักษะพิเศษ ทำให้เป็นคนมีจิตใจมั่นคงนะคะ ตัดสินใจอะไรแบบมองการไกล แล้วก็ช่วยรักตัวเองด้วยค่ะ